สวัสดีครับ วันนี้ผมมา ให้ดูจุดที่จะเก็บกวาดใบไม้ ใบเมเปิ้ลนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาหากัน ที่เมือง Veracruz นะครับ นี่ตำแหน่งแรกเลย อยู่ตรงท่าเรือ แต่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มา ที่ตัวคนแล้วก็กด สำรวจ2ครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับตำแหน่งที่1เพราะบางทีถ้ากดครั้งเดียวไม่ขึ้นก็กด2ครั้ง แล้วก็ ตรงไหนอีก เดี๋ยวดูสิ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะครับกองที่2อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังร้านไอเทม ที่ไฟตรงนี้แหละ กองที่2อย่าลืมกดนะครับ กด2ครั้ง โอเคมาอีก เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวผม ดูที่ร้านแม่หมอ โอเคร้านแม่หมอ กองที่3ตรงข้างๆ ที่เราไปหาแม่หมอ เปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนอะไร แลกแล้วก็ดูโชคชะตาอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้นะ แล้วก็ อะไรอีกนะ ยังไม่ใช่ ตรงนี้นี่นะ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะอันนี้ก็หายากหน่อย ตำแหน่งที่4ข้างสำนักงานเมืองที่เป็นเสาตรงนี้นะ ก็ปรากฏดูนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ริมชายหาดทางนู้นเดี๋ยว จำได้ เดี๋ยวนะ เลยไปหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่5ครบนะ5ครั้ง ก็จะได้ ของรางวัลใบเมเปิล2ใบ ของเมือง Veracruz วันนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอให้หากันได้ง่ายๆนะ ชี้ตำแหน่งให้ละ ครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ